ไม่ว่าเขาจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่คือต้องมาทำธุรกรรมที่ประเทศไทย คนต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง underserved
เรียกว่า 98% ของลูกค้าเป็นต่างชาติ
วันนี้ไม่ใช่แค่รอบเดียวที่จะจัดกันรอบเดียวนะ เราจะทำเป็นซีรีส์เหมือนกับ Netflix ซีรีส์นะครับ
อันนี้
เพราะฉะนั้นทุกท่าน สามารถ request มาได้ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรมากขึ้นทางเราจะได้ทำเป็นรายการต่อๆไป น่าคิดมาก อันนี้นี่ให้คุณนาวินดีกว่า
นะครับอันนี้อันจะยาวเลยนะครับเพราะว่า
เอาเลยครับ
แต่จริงๆแล้วคือหลักๆแล้วเนี่ยครับคู่สัญญาแม้จะเป็นอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเซ็นได้แต่ถ้าในการฟ้องร้องเนี่ยจะต้องกลับมาดูว่าในสัญญานั้นเนี่ยเขามี clause พวก arbitration อะไรหรือเปล่าที่เลือกกันไว้ว่าคู่สัญญานั้นจะใช้วิธีการที่จะ
อืม
resolve ตัว dispute นั้นนะครับซึ่งอันนี้มันจะอาจจะยังตอบไม่ได้ณตอนนี้ครับแต่หลักๆคือมัน
อ๋อ
binding ได้กับทั้งคู่สัญญาในประเทศและต่างประเทศครับ
แล้วอันนี้คืออาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทางท่านผู้ชมถามมานะฮะแต่ผมขอเสริมว่าจริงๆมันมี pain point พอสมควรเลยของพวกคนต่างชาตินี่แหละเพราะว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นบางแบงก์ในประเทศไทยเท่าที่ผมทราบมานี่คือเคสจริงก็คือว่าเขาทำทางด้านพวก wealth หรืออะไรก็คือลูกค้าเขาเนี่ยเป็นต่างชาติแล้ว process ปัจจุบันเนี่ยก็คือจะต้องให้คนต่างชาตินั้นน่ะคือไม่ว่าเขาจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่คือต้องมาทำธุรกรรมที่ประเทศไทยซึ่งมันเป็น inconvenience ที่ค่อนข้างใหญ่มากซึ่งผมก็แค่เสริมว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง CODIUM เราก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้ได้มากขึ้นแล้วถูกต้องตามกฎหมายก็คือผมมองว่าจริงๆ opportunity อีกข้อหนึ่งที่ใหญ่มากๆที่ underserved ในแค่ของประเทศไทยก่อนเลยคือว่าเราค่อนข้างจะ overlook พวกคนต่างชาติหรือ workflow หรือ process ต่างๆที่มัน involve เกี่ยวกับคนต่างชาติซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างแล้วอันนึงอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเราทำสัญญาอย่างเช่นต่างชาติเป็นต้นปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าโอเคเรากฎหมายมันเป็นอะไรยังไงบ้างคนต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง underserved ในประเทศไทยแล้วเราก็คงจะพยายามทำระบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเพราะเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยเช่นกันนะฮะวินจะเสริมได้ไหมฮะ
จริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าทุกธุรกิจครับตอนนี้ต้องปรับตัวขนาดพวก law firm ทั่วๆไปจริงๆ law firm ผมเองเนี่ยก็คือชอบ tech อยู่แล้วด้วยแล้วก็ law firm ผมเนี่ยจริงๆเราเน้นทำพวก
อืม
tech รวมไปถึงพวกบล็อกเชนด้วยนะฮะ
อืม
ผมมองว่าอย่างการที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ law firm เขาก็มีปัญหาในการที่จะ approach ตัวลูกค้าพูดคุยก็ลำบากเนี่ยรวมไปถึงการเซ็นสัญญาดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ทาง law firm ผมเองนะครับก็คือได้เอาตัวเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วย
อืม
นั้นตั้งแต่เราทำการคุยกับทางลูกค้าเนี่ยเราก็คุยผ่านซูมพอคุยเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมีการเสนอราคากันเราเวลาเราร่างเนี่ยเราก็ร่างเราก็ให้ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเรียกว่า 98% ของลูกค้าเป็นต่างชาติครับ
อืมอืมอืม
เขาก็เซ็นจากต่างประเทศมา
อืมอืม
ครับแล้วเราก็เริ่มงานให้ได้ก็คือผมมองว่าตัวเทคโนโลยีตัวนี้ผมว่าเข้ามาช่วยได้เยอะครับ
อืม
ผมมองว่าต่อไปอนาคตเนี่ยเผลอๆตาประทับเนี่ยอาจจะไม่ได้นำมาใช้แล้วในยุคต่อไปนะครับ
พวกธุรกรรมอะไรต่างๆถ้าเราเอาใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามามันจะทำให้เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือมากขึ้น
จริงๆกู้เงินผ่านไลน์เนี่ยผมไม่ต้องพูดถึงตัว contract เลยก็ได้